บทที่ 80 ทำลายสถิติและบทขยี้อีกครั้ง บทที่แล้ว เรียก เย่ลิงยุนกำหมัดของเขาเบาๆโจมตีความว่างเปล่าตรงหน้าเขาทีละคน และหมัดที่รวดเร็วก็ผสมกับเสียงลมและฟ้าร้องอันแผ่วเบา ท่อไปที่จักรวาลเสมือนจริงเพื่อทดสอบก่อนแล้วดูว่าความแข็งแกร่งนี้เพิ่มขึ้นแค่ไหน รู้สึกถึงพลังที่พลุ่งพล่านในร่างกาย เย่หลิงหยุนบีบหมัดของเขาแล้วพูดกับฉินมู่ด้วยการกระโดดเล็กน้อย จักรวาลเสมือนจริงหน้าหอฟ้า ในเวลานี้กูเฟงเพิ่งเสร็จสิ้นหอคอยทองเตียนและกำลังจะออกจากจักรวาลเสมือนจริง ขณะที่เฝ้าดูหอคอยทองเตียนเขากำลังเฝ้าดูนักเรียนใหม่ที่มีชีวิตชีวามากมาย แต่ไม่ได้แยกย้ายกันไป ในขณะที่ทุกคนกำลังพูดถึงความแข็งแกร่งของกระแสของกูเฟงแม้ว่าเขาจะบุกเข้าไปในสกายทาวเวอร์และคะแนนเงินเดือนของเขาเกือบจะตามการกระทำของเย่ลิงยุนแต่การมาถึงอย่างกระทันหันของเย่ลิงยุนทำให้บรรยากาศภายนอกสกายทาวเวอร์กลายเป็นความเงียบที่แปลกประหลาด ทุกคนมองเย่หลิงหยุนด้วยท่าทางแปลกๆ ครั้งล่าสุดที่กูเฟงบุกเข้าไปในหอคอยทองเตียนจู่ๆเย่ลิงยุนก็ปรากฏตัวขึ้นและกระทั่งบุกเข้าไปในหอคอยทองเตียนที่มี10ชั้นบีบอัดกูเฟงและแย่งชิงความรุ่งโรจน์ทั้งหมดของเขาไป ตอนนี้เธอปรากฏตัวที่นี่หลังจากที่กูเฟงบุกทะลุหอคอยทองเตียนเป็นไปได้ไหมที่เธอต้องทำรายการดีๆเหมือนเดิมอีกครั้งเหมือนครั้งที่แล้ว เขาผู้หญิงคนนี้ทำหน้าพิเศษเหรอ ถ้ากูเฟงถูกปราบปรามอีกครั้งในครั้งนี้ ฉันไม่รู้ว่ากูเฟงจะโดนโจมตีรุนแรงแค่ไหน เป็นไปไม่ได้ผ่านไปเพียงไม่กี่วันนับตั้งแต่ที่เธอบุกทะลุหอคอยครั้งสุดท้าย ฉันไม่เชื่อว่าความแข็งแกร่งของเธอจะก้าวหน้าเร็วขนาดนี้ การแสดงออกทางสีหน้าของน้องใหม่หลายคนนั้นแปลกมาก แต่สายตาของพวกเขาจับจ้องไปที่เย่หลิงหยุนอย่างมั่นคง แม้แต่กูเฟงที่กำลังจะออกจากแถวก็เห็นการมาถึงของเย่ลิงยุนและหยุดการกระทำอย่างเงียบๆโดยยืนอยู่ที่นั่น โอ้เหลือเวลาเพียงไม่กี่วันแล้วฉันทำสิ่งนี้โดยอาศัยผนึกของดาบบางสายพันธุ์ที่ถูกผนึกไว้ล่วงหน้า คุณสามารถปรับปรุงความแข็งแกร่งของคุณได้ที่ไหน ฉันไม่เชื่อคราวนี้คุณยังสามารถปราบปรามฉันได้ อัญญประกาศคู่ กูเฟงบีบหมัดแน่นและกระซิบกับตัวเอง เขาไม่เชื่อว่าคราวนี้เย่หลิงหยุนจะยังสามารถบดขยี้เขาได้เหมือนครั้งที่แล้ว ไม่มีใครสามารถทำได้ บัส ความแวววาวสีแดงวาบขึ้นมาและเย่หลิงหยุนซึ่งยืนอยู่ที่ทางเข้าของหอคอยทงเทียนก็ถูกเคลื่อนย้ายเข้าไปในหอคอยทงเทียน หลังจากที่ได้เห็นแสงสีแดงวาววับที่ทางเข้าหอคอยทงเทียน นักเรียนใหม่ทุกคนที่อยู่นอกหอคอยเทียนเทียนก็ตกตะลึง จากนั้นดวงตาจำนวนนับไม่ถ้วนก็จ้องมองไปที่ม่านแสงเสมือนจริงในความว่างเปล่า ในม่านแสงเย่หลิงหยุนกำลังเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ของเธอบนชั้นที่ 11 นี่คือชายชุดเกราะสีทองที่สูง 2 เมตรและชุดเกราะสีทอง เกราะสีทองนี้ไม่เพียงแต่ป้องกันได้อย่างน่าอัศจรรย์ ไกลเกินกว่าหุ่นศิลา10ตัวแรกแต่ยังมีพลังโจมตีที่รุนแรงมากอีกด้วย เมื่อกูเฟงพยายามบุกทะลุชั้นที่ 11 นั่นเป็นเพราะการโจมตีล้มเหลวในการเจาะทะลุการป้องกันของเกราะทองคำ จากนั้นเขาก็ถูกโจมตีด้วยการโจมตีของเขา สามารถไปถึงชั้นที่ 11 ของหอคอยธงเทียนได้แล้ว คุณอนาคตไม่มีที่สิ้นสุด อย่างไรก็ตามระดับนี้ถูกปกป้องโดยฉันคุณถูกกำหนดไว้แล้วว่าจะไม่ผ่าน อัญญประกาศคู่ เสียงของจินจิอาเรนดังขึ้นและใบหน้าที่ปกคลุมไปด้วยหน้ากากเผยให้เห็นเพียงสองแสงสีแดงในดวงตาของเขา จริงเหรอ งั้นลองดูสิ เย่หลิงหยุนดูสงบมีเพียงมือหยกคู่หนึ่งที่ค่อยๆยกขึ้นพิสูจน์ความมุ่งมั่นของเธอ ความดื้อรั้น จินจิอาเรนเหยียดแขนขวาของเขาออกพร้อมกับแท่งทองคำในมือของเขา จากนั้นชายหน้าแดงในม่านตาของเขาก็มีลักษณะคล้ายกับรถไฟคำราม ตีเย่ลิงยุน โมเมนตัมเหมือนภูเขาของจินจิอาเรนไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเย่ลิงยุนเลยเธอแค่ยกมือขึ้นเบาๆมือของเธอซ้อนทับกันและทำเครื่องหมายลึกลับชุดหนึ่ง จากนั้นฝ่ามือหยกคู่หนึ่งแบนไปทางจินจิอาเรนแท่งทองคำจากการทิ้งระเบิดผลักออกไป บูม ในขณะที่เย่หลิงหยุนยกฝ่ามือขึ้น ทันใดนั้นมหาสมุทรสีทองก็ปรากฏขึ้นในความว่างเปล่าด้านหลังเธอ คลื่นนั้นน่ากลัวและความหวาดกลัวนั้นไร้ขอบเขต และด้วยฝ่ามือของเย่ลิงยุนมหาสมุทรสีทองที่อยู่ข้างหลังเธอก็วิ่งออกไป จากนั้นก็พลิกคว่ำเหมือนสึนามิ กดลงบนชุดเกราะสีทอง บูม เมื่อคลื่นสีทองปกคลุมร่างของจินจิอาเรนและเย่ลิงยุนโลกทั้งใบก็ดูเหมือนจะพลิกคว่ำและแม้แต่ม่านแสงเสมือนจริงก็ยังสั่นไหวและพร่ามัว เมื่อฉากในม่านแสงเสมือนคงที่อีกครั้ง แท่งยาวสีทองในมือของชายจินเจียก็วางอยู่บนฝ่ามือของเย่ลิงยุนและทั้งสองก็รักษาท่าทางการโจมตีไว้โดยไม่เคลื่อนไหว ใครชนะ ด้านนอกหอคอยธงเทียนนักเรียนใหม่ทุกคนที่เฝ้าดูก็ต่างพากันทำให้ใจเต้นแรง เคล็ดลับนี้เรียกว่าอะไร จินจิอาเรนทำลายความเงียบ ลักษณะนี้เรียกว่าฟู่ไห่หยิน เย่ลิงยุนยืนอยู่บนฝ่ามือของเขาและฝุ่นก็ลอยลอยอยู่ คุณแข็งแกร่งฉันพ่ายแพ้แล้ว เสียงเศร้าของจินจิอาเรนดังขึ้นและเมื่อเสียงลดลงร่างกายของจินจิอาเรนก็กลายเป็นลำแสงสีทองและหายไปต่อหน้าต่อตาของเย่ลิงยุน ขอแสดงความยินดี คุณข้ามชั้นที่ 11 ของลิตองสกายทาวเวอร์สำเร็จแล้ว คุณจะได้รับคะแนนสะสม 100 คะแนน ขอแสดงความยินดี คุณทำลายบันทึกการแลกเปลี่ยนเลือดของลิตองเทียนต้าได้สำเร็จ รับรางวัล 1,000 คะแนนไฟ คุณผ่านชั้นที่ 11 ของหอคอยธงเทียนแล้วคุณจะไปที่ชั้น 12 หรือไม่ ด้านนอกหอคอยธงเทียนมีความเงียบงัน เมื่อฉันเห็นร่างของเย่หลิงหยุน มันก็หายไปจากชั้นที่ 11 ของเจดีย์ตงเทียน และมาที่ชั้นที่ 12 นักเรียนใหม่จำนวนมากยังไม่หายดี นี่ชุดเกราะทองบนชั้นที่ 11 ถูกฝ่ามือข้าจริงๆเหรอ กลอุบายนั้นแข็งแกร่งมากเหมือนทะเลพลิกคว่ำไม่สามารถหยุดได้เลย ขัดขวางคนเฝ้าประตูบนชั้น 11 ของหอคอยธงเทียน ทำลายสถิติการแลกเปลี่ยนเลือด พระเจ้าอะไรอีกที่เธอทำไม่ได้ ดูสิ เธอยืนอยู่กับคนเฝ้าประตูบนชั้น 12 ของหอคอยธงเทียนอีกครั้งเมื่อเห็นว่าเธอเพิ่งฆ่าคนเฝ้าประตูบนชั้น 11 เมื่อกี้นี้คนเฝ้าประตูบนชั้น 12 คนนี้ก็ต้องหยุดเธอไม่ได้ ท่ามกลางความตกตะลึงและความชื่นชม สายตาหลายๆ คนก็จับจ้องไปที่กูเฟง ในสายตาคู่นี้ช่างแปลกประหลาดน่าเห็นใจน่าสงสาร ตอนนี้เขาได้ข้ามชั้นที่ 10 ของหอคอยธงเทียน ตามทันเย่หลิงหยุนและพิสูจน์ตัวเองได้สำเร็จ แต่บัดนี้อีกฝ่ายกลับบทขยี้เขาอีกครั้ง ถูกต้องเลยแหลกสลาย เมื่อกูเฟงเพิ่งเผชิญหน้ากับชุดเกราะทองคำบนชั้นที่ 11 เขาก็รู้สึกเขินอายและพ่ายแพ้ในที่สุด แต่เย่หลิงหยุนสังหารชุดเกราะทองคำด้วยฝ่ามือเดียว ช่องว่างขนาดใหญ่เช่นนี้ไม่ใช่สิ่งที่บทขยี้ใช่ไหม บทที่ 81 ฝุ่นจางลงและกลายเป็นราชาองค์ใหม่ กูเฟงมองไปที่ร่างที่ต่อสู้กับคนเฝ้าประตูชั้น 12 ของหอคอยทองเตียนในม่านแสงเสมือนจริงสีหน้าของเขาดูมึนงงเล็กน้อยและยังมีความรู้สึกหงุดหงิดอยู่ในใจอีกด้วย ตั้งแต่เกิดเขาเป็นอัจฉริยะที่ดึงดูดความสนใจเป็นอย่างมาก ในบรรดาเพื่อนร่วมงานของเขาไม่มีใครสามารถแข่งขันกับเขาได้ และสิ่งนี้ยังได้พัฒนาความมั่นใจและความเย่อหยิ่งที่ไม่มีใครเทียบได้ของกูเฟงเขาเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ว่าเขาเป็นอัจฉริยะที่สุดและแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาคนรอบข้าง แต่ตอนนี้ในการต่อสู้เพื่อตำแหน่งสูงสุดในรายการเงินเดือนนี้ เขาพ่ายแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าตอนนี้แม้ว่าเขาจะยกเลิกการแบน แต่เขาก็ยังได้รับผนึกของสายพานดาบไว้ล่วงหน้า และความแข็งแกร่งของเขาก็เพิ่มขึ้น แต่เขาก็ยังพ่ายแพ้และพ่ายแพ้ ฉันไม่ยอมรับความพ่ายแพ้อนาคตยังอีกยาวไกลคนสุดท้ายที่หัวเราะคือผู้ชนะที่แท้จริง กูเฟงบีบหมัดอย่างดุเดือดและไม่ได้ไปดูอีกต่อไปว่าเย่หลิงหยุนสามารถบุกเข้าไปในชั้นใดของหอคอยธงเทียนได้อีกต่อไป จากนั้นจึงออกจากจักรวาลเสมือนจริงโดยตรง กูเฟงรู้ว่าถ้าเขายังคงดูมันต่อไปมันจะไม่มีประโยชน์อะไรนอกจากจะทำลายความมั่นใจของเขาเพิ่มเติม การจากไปของกูเฟงกระตุ้นความสนใจของคนเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ผู้คนจำนวนมากยังคงจับตามองบนหน้าจอเสมือนจริงที่แสดงให้เห็นความก้าวหน้าของเย่หลิงหยุน เห็นได้ชัดว่าเมื่อเทียบกับกูเฟงที่จากไปอย่างเร่งรีบพวกเขาต้องการทราบว่านักเรียนใหม่ชื่อเย่หลิงยุนจะสามารถสร้างปาฏิหาริย์แบบไหนได้ในวันนี้ ชั้นที่ 12 ชั้นที่ 13 ชั้นที่ 14 ในท้ายที่สุดเย่หลิงหยุนทะลวงผ่านหอคอยทะลุผ่านอันดับที่ 10 ถึง 10 ได้ในครั้งเดียวและ refresh บันทึกการเปลี่ยนเลือดของหอคอยทะลุผ่านไปยังชั้น 14 นี่คือความสำเร็จที่ทำให้หายใจไม่ออก เมื่อน้องใหม่ส่วนใหญ่เพิ่งข้าม 3 หรือ 4 ชั้นของสกายทาวเวอร์ ความสำเร็จของเย่หลิงหยุนก็เพียงพอที่จะทำให้พวกเขาเงยหน้าขึ้นมอง แม้กระทั่งสิ้นหวัง คราวนี้เห็นได้ชัดว่าเย่หลิงยุนไม่ต้องการที่จะยุติความวุ่นวายของเธออย่างรวดเร็ว หลังจาก refresh บันทึกของหอคอยลี่ทงตงแล้ว เธอก็ตรงไปยังสถานที่ที่ยากที่สุด 3 แห่งในตงเทียนซาน เธอจะไปที่ภูเขาทงเทียนเพื่อแลกเปลี่ยนเลือด ข่าวนี้สร้างความฮือฮาให้กับน้องใหม่กลุ่มนี้ทันที แม้แต่ที่ปรึกษาหลายคนที่ถึงจุดสูงสุดของชีวิตและความตาย หลังจากทราบข่าวนี้ก็ยังจับตามองพวกเขาเช่นกัน ภูเขาทงเทียนเป็นเกณฑ์มาตรฐานระหว่างปีศาจที่แท้จริงและอัจฉริยะ การเป็นคนสดใสในหอคอยสูงตระหง่านหรือในทะเลประสาทหลอนสามารถพิสูจน์ได้ว่าคุณมีความสามารถและพิเศษในทางใดทางหนึ่งเท่านั้น คนประเภทนี้เรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะเท่านั้น ภูเขาทงเทียนเป็นความท้าทายที่ยากมากที่จะตรวจสอบทุกด้านอย่างครอบคลุม มีข้อบกพร่องในทุกด้านและไม่มีทางผ่านการทดสอบของภูเขาตงเทียนได้ ในโรงเรียนวิทยาศาสตร์อัคคีภัยน้องใหม่เกือบทุกคนจะมีอัจฉริยะที่ทำลายสถิติของหอคอยธงเทียนได้ อย่างไรก็ตามในบรรดานักศึกษาปีหนึ่งอาจไม่จำเป็นต้องมีคนที่สามารถข้ามภูเขาเทียนซานได้ หลังจากผ่านภูเขาเทียนเทียนแล้ว ไม่มีใครสงสัยในความสามารถของคุณ ที่นี่คือดินแดนที่แท้จริงของดราก้อนเกต ภูเขาทงเทียนดูเหมือนภูเขาหิมะ เมื่อเย่หลิงหยุนปีนขึ้นไปบนยอดเขา มีร่างสามคนรออยู่ที่นี่แล้ว ชายสามคนผู้ชายสองคนและผู้หญิงหนึ่งคนและผู้หญิงคนนั้นมีเสน่ห์มากและพวกเขาก็ยกมือขึ้นในห้องทั้งหมดนี้มีสไตล์และเสน่ห์อันไม่มีที่สิ้นสุด ชายสองคนคนหนึ่งมีรูปร่างกำยำและเกราะหนัก ในขณะที่อีกคนมีรูปร่างผอมเพรียว มันง่ายที่จะเพิกเฉยต่อการดำรงอยู่ของเขา เป็นเวลาหลายปีบนภูเขานี้ในที่สุดก็มีผู้ท้าทายรายใหม่ หญิงสาวผู้มีเสน่ห์ยิ้มแย้ม พวกเราสามคนชื่อของฉันคือเฉียงหอยู่เก่งการโจมตีด้วยวิญญาณ สองคนคนหนึ่งชื่อโมตะเก่งด้านการป้องกันและพลังโจมตีที่ไม่มีใครเทียบได้ คนหนึ่งเรียกว่าซ่อนเร้นเก่งด้านการลอบสังหารและความเร็วที่ไม่มีใครเทียบได้ งานของคุณคือฆ่าพวกเราสามคนภายใน1 ชั่วโมง อัญญประกาศคู่ การแสดงออกของเย่ลิงยุนมีเกียรติเล็กน้อยการทดสอบภูเขาเทียนเทียนนี้เกือบจะรวมการทดสอบทั้งหมดในหอคอยเทียนเทียนและทะเลเวทมนต์ ความแข็งแกร่งความเร็วการโจมตีของวิญญาณ นี่เป็นการทดสอบหลายครั้งที่เกือบจะรวมกัน ไม่ว่าจะมีกระดานสั้นในด้านใดฉันก็ไม่อยากผ่านการทดสอบของเทียนชานนี้เลย อย่างไรก็ตามการทดสอบภูเขาเทียนซานครั้งนี้ไม่ได้ทำให้เย่หลิงหยุนรู้สึกกลัว แต่ทำให้เธอตื่นเต้นเล็กน้อย นี่น่าสนใจ เย่หลิงหยุนเลียริมฝีปากของเขาจิงหงบูดำเนินการอย่างเงียบๆและรีบไปหาอีก3คน ในตอนเย็นในที่สุดเย่หลิงหยุนก็ถอยห่างจากจักรวาลเสมือนจริง หลังจากที่เธอออกจากจักรวาลเสมือนจริง เธอก็รู้สึกถึงอาการง่วงนอนอย่างบ้าคลั่งที่ออกมาจากจิตใจของเธอ หลังจากบอกคิงมูอย่างไม่เต็มใจว่าเธอต้องนอนสักพักและไม่ได้กินข้าวเย็นนิซี่คนนี้ก็ไม่สามารถกลับไปที่ห้องนอนของเธอแล้วหลับไปได้เลย บนโซฟาไปนอน พลังวิญญาณสูญเสียไปมาก คิงมูส่ายหัวแล้วกอดเย่ลิงยุนเบาๆพาเธอกลับไปที่ห้องนอนวางมันลงบนเตียงและช่วยเธอถอดรองเท้าและถุงเท้า ต่อจากนั้นคิงมูก็แยกรังสีแห่งวิญญาณและเข้าสู่จักรวาลเสมือนจริง เพียงครู่หนึ่งเขาก็รู้ว่าทำไมเย่หลิงหยุนถึงเหนื่อยมาก โอ้ปรากฏว่าฉันกำลังไปที่ภูเขาเทียนซาน จึงไม่น่าแปลกใจเลย อย่างไรก็ตามฉันประสบความสำเร็จในการทะลุผ่านภูเขาเทียนซานแล้ว และฉันไม่ได้คาดหวังสิ่งนี้จริงๆ เย่หลิงหยุนน้องใหม่ข้ามภูเขาทงเทียนเพื่อแลกเปลี่ยนเลือดได้สำเร็จ ข่าวนี้เหมือนกับพายุเฮอริเคนที่แพร่กระจายอย่างบ้าคลั่งในนักเรียนใหม่คนนี้ และในไม่ช้าก็กลายเป็นที่รู้จัก ในขณะนี้ทุกคนรู้ดีว่าคราวนี้การต่อสู้ของราชามือใหม่3 เดือน ฉันกลัวว่าราชามือใหม่ขั้นสูงสุดจะถูกตัดสินแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรายการเงินเดือนของเย่ลิงยุนซึ่งเกินกว่า 2,000 คะแนนของกูเฟงที่2หรือความสำเร็จของเธอในการผ่านภูเขาเทียนชานเธอกำลังบอกทุกคนนะว่าสิ่งนี้เรียกว่าเย่ลิงยุนสาวๆจะกลายเป็นราชาคนใหม่ของปีนี้อย่างแน่นอน ไม่มีใครหยุดได้ ในเดือนมีนาคมเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเพียงชั่วคราว และการแข่งขันเพื่อจัดอันดับรายการเงินเดือนก็สิ้นสุดลงในที่สุด และผลลัพธ์สุดท้ายก็ไม่ได้เกินความคาดหมายของทุกคน เย่หลิงหยุนประสบความสำเร็จในการเป็นราชาองค์ใหม่ด้วยคะแนนเงินเดือนที่สูงกว่านี้ บทที่ 82 การเริ่มต้นครั้งใหม่ ในจักรวาลเสมือนจริงเย่หลิงหยุนอยู่ในระดับเดียวกัน นักเรียนปีหนึ่งกลุ่มหนึ่งนั่งเงียบๆด้านล่างและหลินคุณครูสอนพิเศษที่มีแผลเป็นยาวอยู่ข้างนั้น ยืนอยู่บนแท่นและมองดูนักเรียนปีหนึ่งที่อยู่ตรงนั้น ใบหน้าของเขาเย็นชาและดวงตาของเขาก็กวาดไปทั่วใบหน้าของน้องใหม่หลายคนในห้องเรียน เมื่อเห็นเย่หลิงหยุนแววตาของหลินคุณก็ฉายแววพึงพอใจ แม้เขาไม่คาดคิดว่ากษัตริย์องค์ใหม่จะตกอยู่ในชั้นเรียนที่เขาเป็นผู้นำ ในบรรดานักเรียนที่เขาเป็นผู้นำ กษัตริย์องค์ใหม่ก็ปรากฏตัวขึ้น หลินคุณจะได้เผชิญหน้าในหมู่อาจารย์ผู้สอนน้องใหม่ด้วย เขามีความสุขตามธรรมชาติ หลินคุณมองไปรอบๆเป็นเวลา1 สัปดาห์แล้วพูดช้าๆ หลังจากผ่านไป3 เดือนฉันมีความสุขมากที่ไม่มีพวกคุณคนใดถูกกำจัด แน่นอนว่ายังมีราชาองค์ใหม่ในชั้นเรียนที่ฉันเป็นผู้นำ ซึ่งฉันไม่เคยคาดหวังมาก่อน คำพูดของลินคุงตกไปและนักเรียนใหม่หลายคนก็ไม่ได้ที่จะจ้องมองไปที่ร่างของเย่ลิงยุน ดวงตาเหล่านี้เต็มไปด้วยความชื่นชม ความอิจฉาความประหลาดใจและอารมณ์อื่นๆ ในช่วง3 เดือนที่ผ่านมาเย่ลิงยุนเกือบจะกลายเป็นผู้มาใหม่ในช่วงนี้ แน่นอนแม้ว่าช่วง3 เดือนแรกจะผ่านไปแล้ว แต่อนาคตของคุณเพิ่งเริ่มต้น คำพูดของหลินคุนดึงความสนใจของนักศึกษาปีหนึ่งกลับมาหาเขา คุณคิดว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้า คุณเพียงแค่ต้องฝึกฝนตามปกติและไปที่สถานที่ทดลองในจักรวาลเสมือนจริงเป็นครั้งคราวเพื่อแลกกับคะแนน จากนั้นไปที่ศาลาเทียนหอวู่และศาลาสมบัติเพื่อแลกเปลี่ยนแบบฝึกหัดและสมบัติ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ปากของหลินคุนกระตุกยิ้มเย็นชา ชีวิตยามว่างแบบนี้เช่นหอคอยงาช้างอาจปรากฏในมหาวิทยาลัยการเพาะปลูกทั่วไปเหล่านั้น แต่จะไม่ปรากฏในไฟอะคาเดมี่แน่นอน ช่วง3 เดือนแรกมีไว้ให้คุณปรับให้เข้ากับเวลา buffer ที่ตั้งไว้ล่วงหน้า ฉันอาจบอกล่วงหน้าว่าอนาคตจะรุนแรงกว่าและยากกว่าตอนนี้อย่างแน่นอน ดังนั้นหากคุณต้องการออกไปก็ยังสายเกินไปที่จะซื้อตั๋วออกจากคังลันสตาร์ถ้าคุณไม่ออกไปตอนนี้คุณจะไม่มีโอกาสแม้ว่าคุณจะต้องการออกไปในอนาคตก็ตาม อัญประกาศคู่คำพูดของหลินคุนรุนแรงมากจนทำให้ทั้งห้องเรียนเงียบลง แต่การแสดงออกของทุกคนก็มั่นคง และไม่มีความลังเลใจแม้แต่น้อย ถ้าเราบอกว่าเมื่อเราเข้าสู่ไฟอะคาเดมี่ครั้งแรกนักเรียนบางคนอาจรู้สึกสั่นคลอน แต่ตอนนี้หลังจาก3 เดือนนะคะองค์การทดลองและการทดลอง นักเรียนใหม่เหล่านี้ได้ตัดสินใจแล้วว่าไม่มีใครจะสะดุ้ง ดีมากแม้ว่าความกล้าหาญของคุณจะไร้เดียงสาต่อคนโง่นิดหน่อย แต่ฉันก็ยังซาบซึ้ง ดวงตาของลินคุงแสดงความชื่นชมอย่างไม่อาจรับรู้ ในเมื่อคุณตัดสินใจที่จะอยู่ฉันอาจจะบอกคุณล่วงหน้าว่าคุณจะต้องเผชิญวันแบบไหนในอนาคต ก่อนอื่นหลังจากสิ้นสุดช่วง3 เดือนแรก คุณจะมีเวลา3 วันในการเลือกอาจารย์ ภายใน 3 วันนี้ไฟอะคาเดมี่จะส่งข้อมูลของอาจารย์ผู้สอนและแม้แต่อาจารย์ที่ต้องการรับนักเรียนในอะคาเดมี่ให้กับคุณทางอีเมลภายในกล่องจดหมายเสมือน ครูสอนพิเศษทุกคนมีหลักเกณฑ์ในการเลือกลูกศิษย์ตราบใดที่มีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์ ก็สามารถสมัครติวเตอร์ได้ตราบใดที่ติวเตอร์ผ่านการสมัครของคุณ คุณจะกลายเป็นลูกศิษย์ของติวเตอร์ แน่นอนว่าหากคุณเก่งพอและไม่จำเป็นต้องสมัคร ติวเตอร์หรืออาจารย์ทุกคนจะติดต่อคุณเป็นการส่วนตัว อัญประกาศคู่ อย่างไรก็ตามแม้ว่าฉันจะไม่พูดแต่เธอก็ต้องรู้ว่าการเลือกครูที่เหมาะกับคุณนั้นสำคัญแค่ไหน เมื่อมีครูคุณมีรากฐานและการสนับสนุน เส้นทางการฝึกซ้อมในอนาคตก็จะราบรื่นยิ่งขึ้นด้วย อัญประกาศคู่ หลินคุนพูดถึงที่นี่นักเรียนใหม่หลายคนด้านล่างมีสีหน้ามากมายอยู่แล้ว ในช่วงปีแรกๆของเดือนมีนาคมส่วนใหญ่ได้ฟังการบรรยายของอาจารย์ผู้สอนหรืออาจารย์ และแน่นอนว่าจะเกิดประโยชน์มากเพียงใดหากได้รับเกียรติให้บูชาผู้แข็งแกร่งในฐานะครู หลังจากเลือกครูได้3 วันคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ ไฟอะคาเดมี่จะมีสมบัติมากมายเปิดให้คุณแน่นอนว่าคุณจะต้องรับผิดชอบและความเสี่ยงมากขึ้นด้วย อัญประกาศคู่ นอกจากหลักสูตรปกติทุกภาคเรียนแล้ว คุณต้องผ่านระบบรายการภารกิจของไฟอะคาเดมี่อีกด้วยนอกจากนี้ยังจะเปิดรับคุณด้วย คุณสามารถรับคะแนนไฟต่างๆได้โดยทำภารกิจต่างๆในรายการภารกิจให้สำเร็จ ในเวลาเดียวกันไฟอะคาเดมี่จะออกงานต่างๆให้คุณเป็นประจำงานเหล่านี้ทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งขององค์การประเมินเมื่อสิ้นสุดแต่ละภาคการศึกษา ดังนั้นคุณต้องทำให้สำเร็จ หากคุณไม่ถึงระดับความสำเร็จของงานที่กำหนด คุณจะถูกกำจัดโดยตรง อัญประกาศคู่ ในเวลาเดียวกันนอกเหนือจากคะแนนเงินเดือนแล้ว คุณแต่ละคนยังต้องออม คะแนนสะสม ที่กำหนดไว้ให้เพียงพอในแต่ละภาคการศึกษา ถ้าคุณมีคะแนนสะสมไม่เพียงพอคุณจะถูกไล่ออกจากไฟและไฟด้วยอะคาเดมี่ อาจารย์คะแนนสมทบคืออะไร ฉันจะรับคะแนนสมทบได้อย่างไร น้องใหม่ข้างล่างงอดไม่ได้ที่จะถาม คะแนนการมีส่วนร่วมแสดงถึงระดับการมีส่วนร่วมของคุณต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์ หลินคุนพูดเบาๆ สำหรับวิธีการได้มานั้นก็ง่ายมากเช่นกัน การฆ่าเอเลี่ยนที่เป็นศัตรูกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ไฟอะคาเดมี่จะเห็นคุณว่ามันทรงพลังแค่ไหนในการฆ่าเอเลี่ยนและให้คะแนนการช่วยเหลือที่แตกต่างกันแก่คุณ ฆ่าสิ่งมีชีวิตต่างดาวเหรอ น้องใหม่หลายคนหน้าตาเปลี่ยนไปพวกมันเติบโตขึ้นจนไม่เคยฆ่าใครเลย แม้ว่าพวกเขาจะเป็นมนุษย์ต่างดาว แต่ครั้งเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้พวกเขายอมรับไม่ได้ อย่างที่ฉันบอกไปนี่ไม่ใช่ที่หลบภัย ในเมื่อคุณเริ่มต้นเส้นทางแห่งการฝึกฝน คุณจะต่อสู้และปกป้องเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่อไปในอนาคต มันจะเป็นโชคชะตาของคุณ หลินคุนชี้ไปที่รอยแผลเป็นบนใบหน้าแล้วเยาะเย้ย รอยแผลเป็นนี้เหลืออยู่ตอนที่ฉันต่อสู้กับพระต่างดาวตอนที่ฉันเรียนอยู่ที่ไฟอะคาเดมี่ในเวลานั้นตราบใดที่เอเลี่ยนมีพลังมากกว่านี้อีกหน่อย ฉันเกรงว่าฉันจะตายเร็วเกินไป ในขณะเดียวกันฉันยังสามารถบอกคุณได้ว่ามีนักเรียนน้อยกว่า 50% ที่สามารถสำเร็จการศึกษาได้สำเร็จในแต่ละครั้งที่ไฟอะคาเดมี่เริ่ม คนที่เหลือยกเว้นพวกที่ถูกกำจัดกลางคันก็ตายขณะต่อสู้กับเอเลี่ยน การเผชิญหน้ากับความตายโดยตรงคือสิ่งที่คุณต้องสัมผัสและปรับตัว บทที่ 83 รางวัลราชาผู้มาใหม่ปัญหาของเย่หลิงหยุน คะแนนเงินเดือนไม่พอโดนตัดออก ไม่สามารถทำงานที่ระบุได้สำเร็จ ถูกตัดออก คะแนนการมีส่วนร่วมไม่เพียงพอจะถูกตัดออกด้วย กฎเกณฑ์ที่โหดร้ายถูกกดดันอยู่ในใจของนักเรียนใหม่จำนวนมากในปัจจุบัน ทำให้พวกเขารู้สึกหนักใจ เมื่อรวมกับสิ่งที่หลินคุนเพิ่งพูด อัตราการสำเร็จการศึกษาน้อยกว่า 50% ของนักเรียนในไฟอะคาเดมี่และอัตราการเสียชีวิตที่สูงมากทำให้น้องใหม่บางคนหน้าซีด การแข่งขันธรรมดาธรรมดาอาจไม่กลัวแต่ทันใดนั้นก็เกี่ยวข้องกับความตาย นักเรียนใหม่เหล่านี้ซึ่งใช้ชีวิตในช่วงเวลาสงบสุขมาโดยตลอดนั้นเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้มาระยะหนึ่งแล้ว ไฟไฟไฟคืออะไร ตอนนี้คุณเป็นฟืนและเชื้อเพลิงแล้ว การทดสอบต่างๆที่ไฟอะคาเดมี่จัดทำขึ้นสำหรับคุณคือกระบวนการเผาผลาญเชื้อเพลิง ในที่สุดบางคนก็จะกลายเป็นขี้เถ้าและโลกจะลืมไป ในขณะที่บางคนจะกลายเป็นเปลวเพลิงสุกใส เปลวไฟนี้คือไฟ คือไฟแห่งความหวังสำหรับมนุษยชาติของฉัน อัญประกาศคู่ หลิงคุนพูดอย่างมีความหมาย ฉันหวังว่าพวกคุณทุกคนจะเป็นเปลวไฟที่สว่างไสว ไม่ใช่ขี้เถ้าที่เหลืออยู่หลังจากการเผาไหม้ หลังจากพูดถึงเรื่องนี้ร่างของหลิงคุนก็หายไปบนแท่นและมีเพียงน้องใหม่ที่มีท่าทีครุ่นคิดในห้องเรียนเงียบๆ ในอวกาศนอกเหนือดาวชางหลานลำแสงสีเงินที่มีรูปร่างเพรียวบางสวยงาม และทั้งร่างกำลังยืนอย่างเงียบๆในความว่างเปล่า ในห้องน้ำภายในกระสวยดวงดาวเย่หลิงหยุนยืนอยู่ข้างขิ้นมูและเอนศีรษะของเธอเบาๆบนไหล่ของขิ้นมูมองดูท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวที่สวยงามด้านนอกสตาร์ชัตเทิลและพูดอย่างเกียจคร้าน มันสวยมากคงจะดีแค่ไหนถ้าเป็นแบบนี้ตลอดไป กระสวยดาวนี้เป็นรางวัลกระสวยดาวระดับปีศาจที่มอบให้โดยความสำเร็จของเย่หลิงหยุนในฐานะราชินีองค์ใหม่ ระหว่างกระสวยดาวระดับปีศาจและเอมบริโอจงปินหยวน ในที่สุดเย่หลิงหยุนก็เลือกอันแรก แน่นอนว่านี่เป็นผลมาจากคำแนะนำของขิ้นมูเช่นกันแม้ว่ามูลค่าของตัวอ่อนองค์ประกอบชั้นเดียวว่าจะมีค่ามากกว่ากระสวยดาวระดับแฟนทอมมากแต่ก็เป็นเพียงตัวอ่อนองค์ประกอบระดับกลางเท่านั้น หากเย่หลิงหยุนเลือกเมตาเอมบริโอระดับกลางนี้และพบกับเมตาเอมบริโอที่ดีกว่าในอนาคต ก็จำเป็นต้องทิ้งเมตาเอมบริโอระดับกลางนี้ไป ดังนั้นจึงเป็นการดีกว่าที่จะเลือกกระสวยดาวระดับแฟนทอมแทนที่จะเลือกตัวอ่อนที่เป็นองค์ประกอบระดับกลางที่ถูกกำหนดให้ทิ้งไป อย่างหลังเป็นเครื่องมือในการขนส่งไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นเวลานาน หลังจากได้รับกระสวยดาวระดับปีศาจแล้ว เย่หลิงหยุนก็รวมคำในตัวเธอและชื่อของฉินมู่เพื่อตั้งชื่อกระสวยดาวว่า หลิงมู่ อย่างไรก็ตามการเลือกผู้เลี้ยงแกะฝ่ายวิญญาณรายนี้สมควรได้รับมันจริงๆ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าผู้เลี้ยงแกะฝ่ายวิญญาณนี้ไม่เพียงแต่สามารถต้านทานการโจมตีภายใต้เนวาน่าได้ แม้แต่ความสามารถในการโจมตีของมันเท่านั้น มันยังเทียบได้กับเนวาน่าธรรมดาอีกด้วย เมื่อนึกถึงการทดสอบของลิงมูเมื่อสักครู่นี้เย่ลิงยุนก็อดไม่ได้ที่จะกระโดด โดยทั่วไปเอ็กซิงชูโอมีเพียงความสามารถในการป้องกันที่เรียบง่าย แต่ลิงมูนี้เพราะมันอุทิศให้กับกองทัพจักรวรรดิจึงมีความสามารถในการโจมตีนอกเหนือจากการป้องกันด้วย หลังจากการทดสอบของเย่ลิงยุนความสามารถในการโจมตีของลิงมูนี้ก็เทียบได้กับเนวาน่าเรียวทั่วไปซึ่งเป็นความสุขที่คาดไม่ถึงอย่างแน่นอน พูดอีกอย่างคือครูของคุณถูกเลือกอย่างไรใครอยากเป็นครูของคุณบ้าง ฉินมู่ถามอย่างสบายๆโอ้หัวของฉันใหญ่เกินกว่าจะพูดถึงเรื่องนี้ ตู้ไปรษณีย์เสมือนของฉันเต็มไปด้วยอีเมลจากอาจารย์และอาจารย์หลายคน ฉันไม่รู้ว่าจะเลือกใคร เย่ลิงยุนกล่าวพร้อมกับขมวดคิ้ว เมื่อเทียบกับนักเรียนจำนวนมากในโรงเรียนดับเพลิงที่มีรายได้เท่ากัน จำนวนผู้สอนและอาจารย์ก็แย่มาก และครูสอนพิเศษหรืออาจารย์แต่ละคนจะได้รับลูกศิษย์มากที่สุด1หรือ3คน ดังนั้นจึงถูกกำหนดให้มีนักเรียนใหม่มากเกินไป ไม่พบอาจารย์ อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับน้องใหม่เหล่านี้ที่กังวลว่าจะหาครูไม่ได้ ความทุกข์ของเย่หลิงหยุนกลับตรงกันข้าม เธอลำบากใจกับการเลือกเธอมีอาจารย์และอาจารย์มากเกินไปที่ต้องการรับเธอเป็นลูกศิษย์ เธอไม่รู้ว่าจะเลือกอย่างไร สำหรับน้องใหม่คนอื่นๆคุณยังคงต้องส่งอีเมลถึงอาจารย์ผู้สอน แล้วแนะนำตัวเองแต่เย่หลิงหยุนที่นี่สถานการณ์กลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง แต่อีเมลกลับกลายเป็นผู้สอนของผู้สอนต่างๆ แน่นอนว่านี่เกี่ยวข้องโดยสิ้นเชิงกับผลงานของเย่ลิงยุนในช่วงปีแรกในเดือนมีนาคมเนื่องจากเธอผ่านเทือกเขาเทียนซานและพิสูจน์ความสามารถสูงสุดของเธอ แม้แต่เทพเจ้าและผู้ฝึกสอนที่มีสายตาสูงก็ยังมองดูมัน ล็อกเย่หลิงหยุนอย่างแน่นหนาตอนนี้มีแนวโน้มว่าจะได้รับประโยชน์ทุกประเภท โดยรีบรับเย่หลิงหยุนมาเป็นเด็กฝึกงาน ไม่น่าแปลกใจเลยที่อาจารย์ระดับสูงเหล่านี้ตื่นเต้นมาก คุณรู้ไหมแม้ว่าจะมีอัจฉริยะมากมายที่เกิดในดินแดนของเผ่าพันธุ์มนุษย์ แต่ผู้ที่สามารถบุกทะลวงจักรวาลเสมือนจริงและไปถึงภูเขาเทียนซาน แม้ว่าอัจฉริยะเหล่านี้จะถูกนำมารวมกัน พวกเขาอาจไม่จำเป็นต้องเป็นหนึ่งเดียว หากอัจฉริยะที่มีความสามารถดังกล่าวได้รับการยอมรับให้เป็นศิษย์ ความสำเร็จในอนาคตของพวกเขาจะไม่ต่ำเท่าที่ควรอย่างแน่นอน และพวกเขายังจะช่วยเหลือพวกเขาได้มากในฐานะครูอีกด้วย เผ่าพันธุ์มนุษย์ให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเคารพครูและการเคารพในความสำคัญของครู โดยเฉพาะในยุคแห่งดวงดาวที่พระภิกษุมีอายุยืนยาวนับพันปี ญาติพี่น้องจะตายไปทีละคนในที่สุด มีเพียงครูเท่านั้นที่สามารถติดตามคุณได้ยาวนานที่สุด สำหรับผู้ชายที่แข็งแกร่งเหล่านี้ การฝึกฝนลูกศิษย์ที่ยอดเยี่ยมสามารถช่วยลูกศิษย์ของพวกเขาได้ ไม่ว่าพวกเขาจะไปสู่ความลับที่อันตรายหรือเผชิญกับบางสิ่งในอนาคตก็ตาม ด้วยเหตุนี้เองที่มหาอำนาจในอาณาจักรระดับสูงเหล่านี้ในวันธรรมดาจึงกระตือรือร้นที่จะรับเย่ลิงยุนมาเป็นเด็กฝึกงาน เมื่อไม่กี่วันก่อนคุณไม่ได้บอกว่าลิวบิเง่เป็นคนดีคุณจะพิจารณาบูชาเธอในฐานะครูหรือไม่ คิงมูมองไปที่ใบหน้าที่น่าเขินอายของเย่ลิงยุนและพูดด้วยรอยยิ้ม ในช่วง3 เดือนที่ผ่านมาลิวบิเง่ได้บรรยายหลายครั้งแต่เย่ลิงยุนก็ฟังมันเมื่อดูปฏิกิริยาของนิซี่หลังจากจบชั้นเรียนลิวบิเง่ก็น่าจะพอใจมาก อาจารย์ลิวบิเง่เก่งมากแต่ฉันก็ต้องพิจารณาให้ละเอียดก่อนตัดสินใจเสมอ เย่ลิงยุนพูดช้าๆ บทที่ 84 เป้าหมาย ทดสอบดาว 47 ฉันคำรามพระเจ้าเพื่อภูเขาพระเจ้าที่แท้จริงฝึกฝนเพื่อเป็นการป้องกัน ฉันเป็นผู้ขัดเกลาจิตใจฝึกฝนเทพเจ้าและควบคุมวิญญาณได้ดี ภายในลิงมูสตาร์ชัตเทิลการนำเสนอข้อมูลโดยอาจารย์ของอาณาจักรเซินมิ่งเกิดขึ้นในความว่างเปล่า เหล่านี้ล้วนแต่เป็นผู้บรรยายทางจิตวิญญาณที่ส่งอีเมลถึงเย่หลิงหยุน ตอนนี้เย่หลิงหยุนกำลังคัดกรองอีเมลเหล่านี้ทีละฉบับ และเขาต้องการหาผู้ชายที่แข็งแกร่งที่เหมาะกับอาจารย์ของเขา3 วันหายวับไป ใน3 วันนี้นักเรียนใหม่อันดับต้นๆในรายการเงินเดือนได้ค้นพบครูที่พวกเขาชื่นชอบแล้ว สำหรับผู้ที่อยู่ในอันดับต่ำกว่า ก็มีโชคดีและน้องใหม่ที่มีความสามารถในบางพื้นที่ก็ได้รับเช่นกัน อาณาจักรลับดั้งเดิมบ้านของลิวบิงเง่ซิสเตอร์ปิงเหอผู้หญิงคนนั้นยังไม่ได้ส่งจดหมายถึงคุณเลยเหรอ ดูเหมือนนะว่าคุณไม่มีโอกาสเป็นของตัวเองเลย ซูมู่หอรานยืดเอวของเขาแล้วพูดกับหลิวปิงเหอด้วยรอยยิ้ม พยายามให้ดีที่สุดที่จะรู้ชะตากรรมของคุณ ฉันทำสิ่งที่ฉันทำได้แล้วเธอจะบูชาฉันในฐานะครูหรือไม่เท่านั้นเพื่อดูว่าเรามีชะตากรรมนั้นหรือไม่ หลิวบิงเง่ตอบอย่างเงียบๆ ในเวลานี้ลมหายใจของเธอแรงกว่าตอนที่เธอพบกับขิ้นมูครั้งที่แล้วเล็กน้อยดูเหมือนนะว่าเธอจะทะลุทะลวงเข้าสู่อาณาจักรเทพเจ้าอย่างเป็นทางการแล้ว น้องสาวบิงเง่ด้วยพรสวรรค์ของคุณคัมภีร์โบราณที่บรรพบุรุษและจักรพรรดิมอบให้กับคุณ คงจะทะลุผ่านอาณาจักรแห่งปราชญ์ไปแล้ว แต่มันเป็นเพียงเรื่องของความดื้อรั้น ในเวลานั้นผู้คนอาจเรียกคุณว่าลิวเชง ซูมูรานหัวเราะเบาๆ มู่หอรานอย่าพูดไร้สาระ ลิวบิเง่ยิ้มและส่ายหัวกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง ทันใดนั้นในดวงตาอันสงบของเธอจู่ๆร่องรอยของความสุขก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของเธอ เกิดอะไรขึ้น ซูมู่หลานตระหนักดีถึงการเปลี่ยนแปลงของหลิวปิงเหอ ริมฝีปากของหลิวบิเง่ยิ้มและเขาก็พูดช้าๆ โอ้ลูกสาวของคุณปู่สุดิเด็กผู้หญิงชื่อเย่ลิงยุนเพิ่งส่งอีเมลมาให้ฉันเธอได้ตัดสินใจที่จะบูชาฉันในฐานะครู พี่สาวเย่สิ่งสุดท้ายคือเราไม่มีตามันเป็นความผิดของเราแหวนกักเก็บนี้โปรดยอมรับมันด้วยณสถานที่รอคอยของม้าหมุนที่นำไปสู่พื้นที่ลับทั้งสี่ซูหลีดูถ่อมตัวโดยถือแหวนเก็บของไว้ในมือ และยืนด้วยความเคารพต่อหน้าเย่หลิงหยุน หากในใจของเธอเย่ลิงยุนรู้สึกผิดหวังกับทรัพยากรที่จัดสรรให้กับเย่ลิงยุนมาก่อนตอนนี้เธอก็สามารถพูดได้ว่ามั่นใจอย่างสมบูรณ์แล้ว ผู้มาใหม่ราชาผู้มาใหม่ได้ประสบความสำเร็จในการผ่านภูเขาเทียนซานและบูชาอาจารย์ผู้สอนในฐานะอาจารย์ และอาศัยอยู่ในอาณาจักรดึกดำบรรพ์ที่สูงส่งที่สุด การกระทำเหล่านี้ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามอยู่นอกเหนือขอบเขตของซูหลี โอ้ ฉันสงสัยว่าพี่หอวู่เฟิงไปไหน เย่หลิงหยุนถามอย่างสบายๆแต่เขาไม่เอื้อมมือไปหยิบแหวนที่เก็บอยู่ในมือของซูหลี หอวู่เฟิงไม่พอใจเขาเพราะเขาไม่ได้พูดจาไม่ดีกับอาจารย์และพี่สาว หลังจากการตัดสินใจของผู้นำอาวุโสของวิทยาลัยเกรทเวสวอลเขาได้ยกเลิกคุณสมบัติของเขาที่จะเป็นนักเรียนของไฟอาคาเดมี่ในเวลานี้เขาไม่ได้อยู่ในดวงดาวอีกต่อไปแล้ว ใบหน้าของซูหลีแทบจะไม่แสดงรอยยิ้มที่น่าเกลียดไปกว่าการร้องไห้เลย แม้แต่ซูหลีก็ไม่คาดคิดว่าที่ด้านบนสุดของเกรทเดเซิร์ตวอลฮอลพวกเขาได้เรียนรู้ว่าทั้งสองคนไม่ได้มอบทรัพยากรให้กับเย่ลิงยุนในครั้งที่แล้ว แม้แต่ไอดอลของอาจารย์และนักเรียนทั้งหมดของ Great Desert Warfare Academy เทพผู้สูญเปล่าที่สำเร็จการศึกษาจาก Great Desert Warfare Academy มาหลายปียังได้ตรวจสอบเรื่องนี้เป็นการส่วนตัว และใช้อำนาจของพวกเขาเพื่อขับไล่ WU เฟงออกจากไฟ Academy โดยตรงและสถาบันสงครามทะเลทรายอันยิ่งใหญ่ นอกจากนี้เขายังยื่นคำขาดให้กับซูหลีด้วย หากเย่หลิงหยุนไม่สามารถรับแหวนกักขังนี้ได้อีกต่อไป การรอซูหลีจะจบลงเหมือนกับหอวู่เฟิง หลังจากที่ได้เห็นจุดจบอันน่าสังเวชของ WU เฟงแล้วซูหลี่จะยังละเลยได้อย่างไร ฉันพบเย่หลิงยุนอีกครั้งทันทีและขอร้องให้เธอรับแหวนจัดเก็บ ถ้าเย่หลิงหยุนไม่ยอมรับฉันกลัวว่าซูหลี่จะมีหัวใจตายด้วยซ้ำ เมื่อเป็นเช่นนั้นข้าพเจ้าก็จะยอมรับ ด้วยสีหน้าโล่งใจของซูหลี่ในที่สุดเย่หลิงหยุนก็เข้ามารับช่วงต่อแหวนกักเก็บ ตอนนี้ WU เฟงผู้กระทำผิดถูกลงโทษอย่างรุนแรงแล้วเย่หลิงยุนก็ขี้เกียจเกินกว่าที่จะทำให้ซูลี่คนนี้อับอายคาดว่าเธอกลัวมากพอที่จะเห็นจุดจบของหอวู่เฟิง 5 วันต่อมาอีเมลที่เผยแพร่โดย School of Fire and Fire Study ได้ถูกส่งไปยังกล่องจดหมายเสมือนของนักศึกษาปีหนึ่งแต่ละคน วันนี้เวลา 12 นาฬิกา น้องใหม่ทุกคนมารวมตัวกันเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการทดสอบดาวหมายเลข 47 ดาวทดสอบหมายเลข 47 นั่นอยู่ที่ไหน น้องใหม่ดูเนื้อหาของอีเมลและถามด้วยความสงสัย ฉันเดาว่าการประมาณนั้นเกี่ยวข้องกับจำนวนคะแนนการมีส่วนร่วมหรือไม่ ที่ปรึกษาของเรากล่าวก่อนหน้านั้นว่าวันนี้ไฟอะคาเดมี่อาจจัดกิจกรรมทดลองสำหรับนักศึกษาใหม่ทุกคน เสียงกระซิบมีอยู่ทั่วไปในน้องใหม่ เนื้อหาของอีเมลนี้เรียบง่ายเกินไป โดยเฉพาะดาวทดลองหมายเลข 47 ซึ่งทำให้น้องใหม่หลายคนคาดเดากัน พ่อครับผอมาจะไปแล้ว ก่อนที่จะไปสถานที่นัดพบเย่ลิงยุนกล่าวคำอำลากับคิงมูและเสียงของเขาก็ประหม่าเล็กน้อย จากเล็กไปใหญ่เธออาศัยอยู่กับคิงมูโดยแทบไม่เคยแยกจากกันตอนนี้แม้ว่าเธอจะเข้าร่วมการทดลองแต่ไม่มีใครรู้รายละเอียดเฉพาะขององค์การทดลอง ดังนั้นเธอจึงงอดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหม่าเล็กน้อย ไม่ต้องกังวลมันก็แค่การทดลองธรรมดา คิงมูเวนยันปลอบใจจากนั้นเขาก็หยิบสายหยกโบราณออกมาแล้วผูกมันไว้กับคอหยกของเย่ลิงยุน หยกโบราณนี้แต่สืบทอดมาจากครอบครัวของพ่อมักจะส่งผลต่อโชคลาภและการปกป้องความปลอดภัยของเมืองมาโดยตลอด ตอนนี้ที่พ่อให้หยกโบราณนี้แก่คุณ คุณจะไม่ตกอยู่ในอันตราย มรดกสืบทอดกายูแต่ทำไมฉันไม่เคยเห็นพ่อเลย เย่หลิงหยุนลูบหยกโบราณรู้สึกถึงความอบอุ่นอันแผ่วเบาที่ส่งผ่านจากหยกโบราณ อารมณ์ที่ประหม่าเล็กน้อยของเธอค่อยๆสงบลง คุณไม่เห็นเหรอ โอเครีบไปกันเถอะอย่าสาย คิงมูอธิบายอย่างไม่เป็นทางการ หยกโบราณนี้ไม่ใช่หยกโบราณของครอบครัวจริงๆแต่คิงมูเตรียมไว้เป็นพิเศษสำหรับเย่ลิงยุน ในหยกโบราณนี้มีแสงแห่งวิญญาณของคิงมูตราบใดที่เย่ลิงยุนตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิตรังสีแห่งวิญญาณจะฟื้นตัวตามธรรมชาติ สำหรับคิงมูแม้ว่าจะเป็นเพียงแสงแห่งจิตวิญญาณของเขา แต่ก็ไม่สามารถปิดกั้นโดยเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์โบราณได้ ดังนั้นเย่หลิงหยุนที่มีหยกโบราณนี้อยู่ในมือจึงเทียบเท่ากับอีกหนึ่งชีวิต